สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมขั้นตอนการติดซุ้มนะครับ อันนี้จะเป็นงานใสนะครับ ติดซุ้มเงินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็วัดจากซุ้มก่อนนะครับ แล้วก็นำไปตัดแต่งนะครับ ปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับนำมาล้างไขคราบปลาวาฬนะครับ แบบนี้นะครับผมก่อนที่จะนำไปติดซุ้มนะครับ การติดซุ้มนะครับ ผมจะใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับเขาจะขายเป็นคู่หลอด AB แบบนี้นะครับ จะเป็นแบบใสนะครับ เราผสมนะครับ1ส่วนต่อ1ส่วนนะครับ ก่อนที่จะมาติดชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานก็จะออกมา สวยใสแบบนี้นะครับ ไม่มีคราบใดๆเลยนะครับ เขาจะใสไปทั้งหมดเลยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับ มีคำคมมาฝากเช่นเคยนะครับ อุปสรรคเปรียบเสมือนยาขม ไม่มีใครอยากลิ้มลอง แต่ขึ้นชื่อว่ายาขม ส่วนใหญ่มักเป็นยาดีเสมอ คนเข้มแข็งและมีความอดทนเท่านั้น ที่จะอยู่รอดบนโลกนี้ได้ สู้สู้สู้ขอเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ